สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ พลัส ชุดใหญ่ โอนไว จัดเต็ม
ฮัลโหลครับพี่หนู
ฮัลโหลฉลาม ฉลามว่างไหม พอดีพี่มีเคสขอความอนุเคราะห์หน่อย มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะให้ไปส่งทางภาคอีสานนะ
อืมวันไหนครับพี่
อ่าเดี๋ยวพี่แจ้งวันอีกทีแล้วกัน ตอนนี้นะร่างอยู่ที่นิติเวชกำลังชันสูตรอยู่ ดูเหมือนเขาจะเสียแบบไม่ปกติอ่ะ
เออพี่หนูแต่คือว่าตอนเนี้ยผมไม่มีรถแล้วนะครับพี่พอดีผมขายรถไปแล้วครับ
เฮ้ยมีรถให้ยืม เคสเนี้ยเนี่ยเป็นเคสของคนไม่ค่อยมีเงินนะ ทางญาติของฝั่งนู้นนะนะขอความอนุเคราะห์มา ให้ทางมูลนิธิช่วย
เออ อ๋อครับผม
อืม
อื
พี่คุยทางด้านกรรมการแล้วนะได้รถมาหนึ่งคันนะ
ม
พร้อมกับช่วยเหลือเรื่องน้ำมัน แต่ตอนนี้ยังขาดคนขับอยู่ อ่าแล้วก็พวกน้องๆไม่มีใครว่างเลย ฉลามว่างให้ไปส่งให้พี่หน่อยไหม
โอเคครับพี่ได้ครับอืม
ไม่มีค่าขับนะ อะไรทั้งนั้นอ่ะพูดกันตรงๆอ่ะก็ไปแบบฟรีๆอ่ะ
เออสบายมากครับพี่ไม่มีปัญหาเลยครับ
อืมอ่าขอบใจมากฉลาม
ครับ
หยาดเหงื่อที่ไหลออกมาจากใบหน้า แรงกายที่ทุ่มเทไปด้วยใจอันกล้าแกร่ง เวลาที่ถูกสละเพื่อคนที่ไม่ได้รู้จัก อาชีพที่เกิดขึ้นจากการเสียสละ อาชีพที่น่าเคารพนับถือ
พี่หนูสวัสดีครับ
เอ้าฉลามสวัสดีครับ
อ่ะ ครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
โหพี่ช่วงนี้งานก็ยุ่งๆอะครับเดี๋ยวถ้าผมจบเคสนี้ไวอะผมว่าจะรีบกลับมาทำงานต่อครับ
เฮ้ยฉลามเองนี่แม่งสุดยอดเลยนะ ขนาดงานยุ่งๆเองยังมาเลยอ่ะ
โอ้ธรรมดาพี่ก็เนี่ยมันเป็นงานที่ผมรักแค่เนี้ยสบายมากครับ
เออเออดีๆแล้วกัน
ครับเออพี่ว่าแต่เคสเนี่ยมันเป็นเคสอะไรอะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นโรคประจำตัว
อ๋อ
แล้วก็รถอ่ะจอดอยู่หน้ามูลนิธิอ่ะ ถ้าเกิดฉลามพร้อมอ่ะไปได้เลยนะ
อืม ได้ครับพี่ เออถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเลยดีกว่านี่ตีสี่แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวไปถึงนู่นสายครับ
อ่ะโอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอ้ยฉลามฉลาม
ครับผม
เฮ้ยเอาใบนี้ไปด้วย
โอ้ยเกือบลืม
เออ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ
ครับผม
นางสาวจินดาทองประเสริฐ อ้าวพี่พี่เป็นญาติปะเนี่ย ไปด้วยกันเปล่าถ้าไปก็ขึ้นรถเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้ว
อนุญาตให้ไปด้วยเหรอ
เอ้าพี่เป็นญาติปะล่ะเป็นญาติก็ต้องไปได้สิพี่ไป ขึ้นรถพี่ อืม เข้าห้องน้ำไหมครับพี่ เออ พี่ พี่ครับ เฮ้ย งามไส้แล้วทีนี้
เฮ้ยมึงขับรถภาษาอะไรวะ มึงขับรถภาษาอะไรวะเฮ้ยลงมาคุยกันหน่อยดิ เฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องเหรอลงมาคุยกันหน่อยดิ
พี่ครับใจเย็นๆครับพี่ เฮ้ยอะไรวะคนสมัยนี้กลัวกู้ภัย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยกับคนหลังรถเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ <laughs> นะพี่นะ นะพี่นะ โอ้ชีวิต โหพี่ ผมเข้าใจนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ อืม ผมชื่อฉลามนะพี่ว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อกอฟ
เอ่อหิวข้าวไหมพี่
หิว ไม่ได้กินมาสามวันแล้ว
โหพี่ ผมรู้นะว่าพี่เสียใจอ่ะ แต่พี่ก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง คนที่เสียชีวิตอ่ะเขาเป็นแฟนพี่ใช่ไหม เขาอ่ะจะไปแบบไม่สงบเอานะเพราะว่าเขาอะเป็นห่วงพี่ อืม เอางี้พี่เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนดีกว่า ไปพี่กินข้าวกันครับ เอ่อ ไปครับพี่กินข้าวกันครับ กินอะไรครับพี่
ข้าวไข่เจียว
เอ่อ ได้ครับพี่ เอ่อ น้องครับ น้องครับ
ครับ
เอ่อสั่งข้าวหน่อยครับ
ได้ครับ รับอะไรดีครับ
เอาน้ำอัดลมสองขวดครับแล้วก็ข้าวไข่เจียวสองจานครับ
ข้าวไข่เจียวสองจาน ได้ครับ
ครับผม
เฮ้ยไข่เจียวสองจาน จัดเลย น้ำได้แล้วครับ
ครับ เอ้าน้อง ทำไมเอาน้ำแข็งมาให้พี่แก้วเดียวอ่ะ
แล้วพี่เอากี่ใบอะครับ
เอามากันสองคนก็ต้องสองใบดิจะให้พี่กินด้วยกันไง
ได้ครับ เฮ้ย
อะไรวะ
เอาแก้วมาใบดิ ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ ครับพี่
ข้าวได้แล้วครับ
ครับเอาเลยครับพี่ กินข้าวพี่ กินข้าวก่อน กินเยอะๆพี่ อ้าว
ไปแล้วหนักแล้ว
ไปคิดมากพี่กินข้าวก่อน
สมอง
เสียใจอะไรขนาดนี้วะ ถ้าพ่อแม่เสียเนี่ย จะเสียใจแบบนี้ไหม
พ่อพี่เสียไปนานแล้ว
เออ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ พี่รู้ได้ไงครับ
รีบกินเถอะ ผมอยากกลับบ้านแล้ว
เออ ครับพี่ พี่ก็ต้อง กินด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าเรายังต้องเดินทางอีกไกลเลยครับ
เอ็งเชื่อเรื่องผีไหม
โห ก็เชื่อดิพี่ ผมว่าทำงานกู้ภัยมานาน แต่ก็ยังไม่เคยเจอเลยนะพี่อืม
แล้วเอ็งเชื่อชีวิตหลังความตายหรือเปล่า
ก็ เชื่อนะพี่ ผมก็ฟังฟังเขาเล่ากันมาพี่ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกพี่ว่าชีวิตหลังความตายมันเป็นไง ฮัลโหลจ้าตัวเอง
ฮัลโหลถึงไหนแล้วเนี่ย
เออ ตอนนี้ก็น่าจะ ออกมาจากตัวเมืองแล้วจ้ะ
อ๋อ แล้วพี่ไปกับใครล่ะ
อ๋อ มากับญาติผู้เสียชีวิต
เอ้า มีญาติไปด้วยเหรอ
อืม มีญาติมาด้วยอืม ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่เหงา คุยกันตลอดทางเลย
โอเค โอเค ไม่กวนแล้วจ้ะ แต่หนูถามหน่อยสิ พี่อยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมสัญญาณไม่ดีเลย เวลาพูดอะไรมีสัญญาณแทรกตลอดเลยอะ
เออ ก็คงต่างจังหวัดแหละ สัญญาณมันก็ไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยแหละเป็นธรรมดา
อืม โอเค โอเคจ้า เดินทางปลอดภัยนะ
จ้าบ๊ายบาย
คบกับแฟนมานานแล้วหรือยัง
อ๋อคบกันมาได้สองสามปีแล้วครับพี่
เออ ดีแล้ว รักกันนานๆ รักกันดีๆ อย่าให้พลาดเหมือนพี่ล่ะ
พลาดอะไรครับ
เออนะ พี่ทำผิดกับแฟนมาเยอะ ตอนนี้เองยังมีโอกาส ทำดีกับเขาเยอะๆนะ
ครับพี่ ตอนนี้ผมก็พยายามทำงานเก็บเงินสร้างครอบครัว ชีวิตกำลังไปได้ดีเลยพี่
ดีละ
เออพี่ เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะพี่กินกาแฟไหม น้องเอาดีเซลห้าร้อยครับ
โอเค พี่
ว่า
มีศพไหมอะ
โอ้ไม่มีลงเปล่าพี่เอาลงไปส่งเขา
พี่ครับพี่สักครู่ครับ
ครับ อ๋อ เอ่อสแกนจ่ายนะครับ
ได้ครับพี่ นี่ครับ
โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับพี่
ขอบคุณครับ ไปด้วยกันไหมอะ
ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าครับพี่
โอเค โอเคครับ อืม พี่จะเข้าห้องน้ำไหมครับ ผมจะดับเครื่องก่อนรถเดินทางไกลต้องพักรถหน่อยครับ
เข้าครับ
อ้าวพี่ พี่มาตอนไหนเนี่ย
พี่ก็มาเมื่อกี้
เออโอเคพี่ งั้นเดี๋ยวพี่รอผมแป๊บนึงนะผมไปซื้อกาแฟก่อน อ้าว ไปไหนวะ อืมบอกว่าให้เฝ้ารถไม่เฝ้า อ้าว อ้าวพี่ไปไหนมาเนี่ย
พี่ไม่ได้ไปไหน พี่อยู่ตรงนี้
อ่าพี่ผมซื้อน้ำมาฝากครับ
ขอบคุณ
ไปพี่รอนะ พี่ พี่จำทางไปวัดได้ไหมครับ พอดีผมไม่ใช่คนแถวเนี้ยพี่ไม่เคยมา
ผมไม่ได้มาเก้าปีแล้ว ผมจำอะไรไม่ได้
อืม งั้นไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผม โทรหาคนที่ทำงานก็ได้ครับ
งั้นส่งผมลงตรงนี้ก่อนได้ไหม ผมจะไปทำธุระ แล้วค่อยกลับไปเจอกันที่วัด
อ๋อ ตรงนี้เนี่ยนะพี่แล้วพี่จะตามไปวัดถูกเหรอครับ
เดี๋ยวผมหาวิธีกลับเอง
อืม
แถวนี้ญาติๆผมเยอะ
ก็ได้พี่งั้นเดี๋ยวผมจอดแถวนี้แล้วกันนะ โอเคพี่
พี่ชอบเองมาก เองเป็นคนดี
ครับพี่เดี๋ยวเจอกันที่วัดครับ
หนู
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่
ขอบคุณมากเลยนะลูก
ครับ
พ่อ
พ่อ
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณที่เอาลูกแม่มาส่ง
เออ
ขอบคุณค่ะ
ลูกชาย
ลูกชายแม่ค่ะ
อ้าวมาพอดีเลย
แม่ ผม ได้รูปแล้วนะครับ
ถ้าได้แล้วก็ไปไว้บนศาลาเลยลูก
ครับแม่
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพี่ไปเรียกคนมาช่วยยกโลงนะคะ
ครับ
แม่ปะ
ขอบคุณนะลูก
ครับ
ฮัลโหลว่าไงฉลาม
เออคือพี่หนูครับเออ ศพเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไม่ใช่นะฉลามศพเป็นผู้ชาย
พี่หนูแต่ว่าในใบเคสอ่ะมันเขียนว่าศพผู้หญิงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะพี่
เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ฉลาม พี่ขอโทษว่ะ พี่หยิบเบเกตให้ผิดไปอ่ะ
พี่ครับ สวัสดีครับ เปิดประตูรถให้หน่อยครับ
ครับ
ผมจะยกโลงครับ
เออ ได้ครับ พี่เธอมาตรงนี้หน่อยครับ ได้ครับโมมน้องครับน้อง โอเค ไปครับ
การเสียสละเพื่อใครสักคน ไม่จำเป็นต้องได้เงินทองตอบแทน เพียงแค่คำขอบคุณสั้นๆเพียงแค่รอยยิ้ม ที่ถูกเติมเต็มบนใบหน้า มันช่างมีค่าต่อผู้เสียสละ